หัวใจแทบสลายแต่ก็เล่นเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยพอสมควร การช่วยเหลือน้องซูโม่สุนัขแสนซนจนได้เรื่องกระโดดไม่พ้นรั้วถูกเหล็กเสียบทะลุท้อง ร้องไห้กู้ภัยช่วยส่งโรงพยาบาล วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์วิทยุมูลนิธิพิทักษ์การรับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือว่ามีสุนัขถูกเหล็กแหลมเสียบติดอยู่ที่รั้วได้รับบาดเจ็บ ในพื้นที่ซอยทวีราช บ้านป่าเย้อหมู่ที่ หก ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมนำกำลังเข้าช่วยเหลือโดยทันที เมื่อไปถึงพบสุนัขเพศผู้สีขาวส้ม อายุประมาณ ห้า ปี ชื่อว่าน้องซูโม่ถูกเสียบเข้าที่บริเวณช่วงท้องติดอยู่กับรั้วเหล็กแหลมที่มีความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กที่เสียบติดอยู่กับท้องของน้องซูโม่ออก จากนั้นได้นำน้องซูโม่มาปฐมพยาบาลด้านล่างก่อนที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งทางทีมแพทย์ได้ช่วยกันรักษาน้องซูโม่จนพ้นขีดอันตราย จากการสอบถามเจ้าของน้องซูโม่ทราบว่า ปกติน้องซูโม่ก็มักจะกระโดดข้ามรั้วออกไปเล่นข้างนอกแบบนี้เป็นประจำ แต่วันนี้ได้ยินเสียงของน้องซูโม่ร้องเหมือนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณริมรั้ว จึงได้รีบวิ่งออกมาดูก็พบว่าน้องซูโม่ถูกเหล็กเสียบเข้าที่บริเวณช่วงท้อง ซึ่งคาดว่าน้องน่าจะกระโดดไม่พ้น จึงได้รีบโทรแจ้งทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การให้เข้ามาช่วยเหลือเพื่อนำน้องส่งโรงพยาบาลฝากไปถึงหัวอกคนรักน้องตูบ เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้หัวใจแทบสลายเช่นกัน แต่ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยเจ้าของสุนัขทุกท่านที่เลี้ยง เมื่อวัยขนาดนี้ต้องหาวิธีป้องกันไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย อย่าได้ให้เหมือนกับเหตุการณ์นี้ เล่นเอาเจ้าหน้าที่หลายคนเหนื่อยไปตามๆกัน แล้วก็โชคดีที่หากยังสามารถช่วยไว้ได้ แต่หากโชคร้ายไม่สามารถช่วยเจ้าตูบได้ มันก็ต้องเศร้าไปทั้งคนช่วยและเจ้าของน้องตูบอีกด้วย